พารากอนแห่งนี้นะครับ ผมแคนอัตรุกิติพัฒนาครับวันนี้เป็นตัวแทนของทาง GDH นะฮะเป็นพิธีกรวันนี้ แล้วเดี๋ยวจะเป็นคนที่พาทุกท่านเนี่ยเสิร์ฟนะฮะความอิ่มก่อนที่เราจะได้ดูหนังเต็มๆกันในคืนนี้นะครับกับรอบกาล่าพรีเมียร์วันนี้สำหรับ แฟลตเกิร์ล ชั้นห่างระหว่างเรานะครับ เมื่อสักครู่ที่เราได้ดูกันไปครับเป็นตัวอย่างฉบับล่าสุดที่ปล่อยให้ได้ชมกันนะฮะซึ่งหลังจากปล่อยตัวอย่างนี้ไปเนี่ยหลายคนก็เกิดคำถามขึ้นเยอะมากว่าตกลงแล้วเนี่ย แฟลตเกิร์ล เป็นหนังแนวไหนกันแน่ เพราะมีทั้งเรื่องของประเด็นดราม่าก็มีใช่ไหมครับเรื่องของครอบครัว เรื่องของความสับสนในตัววัยรุ่น เรื่องของตำรวจ เรื่องของการอยู่ในแฟลตทุกอย่างมัน ลุมมาหมดเลย และตกลงหนังเรื่องนี้เป็นแนวไหนกันแน่นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราได้รับคำตอบกันแน่นอนนะครับ แน่นอนครับบุคคลที่จะให้คำตอบเราได้ดีที่สุดนะฮะก็คงต้องเป็นทีมทั้งผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ งานของเราวันนี้ไม่รอช้านะครับ เริ่มต้นเจอกันเลยนะฮะคนแรกที่จะมาเจอกับเรานะครับ คือผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณแพรจิรัชยาวงศ์สุทินนะฮะ เดินควงฟ้ามาเลยครับ ส่งเสียงดังๆต้อนรับคุณแพรฮะ นี่คือผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามากๆนะฮะ หลายคนบอกว่าเขาคือเจ้าหญิงของวงการหนังสั้น สวัสดีนะครับ ให้ยืนคนแรกเลย คุณแพรครับ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องเชิญอีกหลายคนมากเลยอยากยืนตรงกลางก่อนไหม นอนนอนนอนหยอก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  อย่าชมเดี๋ยวไปจริง โอเค แน่นอนครับ นี่คือผู้กำกับนะฮะเดี๋ยวเราได้คุยกันแน่นอนแต่ว่าเชิญกันต่อครับ ต่อไปเป็นตัวแม่ประจำแฟลตนะฮะได้รับการพูดถึงไม่แพ้ลูกๆนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ คุณจอยกรพัฒสอนรัตนเมธานนท์ครับ ผู้รับบทเป็นแม่ของพี่แอนครับ และคุณน้ำฝนพัดดีผู้รับบทแม่ของน้องเจนนะฮะในแฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเรา หลายคนบอกว่าเจอหน้าแล้วอยากจะหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมา แต่ครั้งนี้เธอมารับบทนะฮะเป็นคุณแม่ของ พี่แอนนั่นเองครับ ต่อกันด้วยคุณน้ำฝนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดดูจากตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นคุณแม่ที่ผมว่าปากร้ายเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องมาเคลียร์กันหน่อยบนเวทีว่าทำไมถึงพูดทำร้ายจิตใจขนาดนั้นนะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับ2ตัวแม่ของเรานะฮะไปกันต่อครับมาที่แฟลตบอยของเราที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ครับหรืออาตองของแก๊งเด็กแฝดนะครับและอาโปวชิรากรรักษาสุวรรณหรือว่าหนูไนท์นั่นเอง ในเรื่องเนี่ยเขาเป็นตำรวจน้ำดีนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนพี่ที่เข้าใจเป็นผู้ชายแสนดีจังเลย นี่ฮะคนต่อมาครับอโปของเรานะฮะหรือว่าหนูไนท์เนี่ยปกติเราคุ้นเคยกับเขาก็คือเป็นไอดอลนะฮะจากไดซ์ครับ กับการเป็นหนูไนท์ผู้แสนสดใสในแฟลตตำรวจของเรา โอเคครับแน่นอนฮะภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า แฟลตเกิร์ล นะครับจะขาด2คนนี้ไปไม่ได้นะฮะขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแฟรี่กิรณาพิพิธยากรหรือว่าน้องเจนผู้น่ารักนะฮะและเอิญเอิญฟาติมาเดชะวลีกุล พี่แอนคนสวยของเรานะครับ นี่นะฮะ แฟรี่นี่เราเคยดูเขาผ่านนะจากภาพยนตร์ 14 อีกครั้งนะฮะ นี่ มาเลยค่ะขึ้นบนเวทีได้เลย และเอิญเอิญของเรา นี่นะฮะจากนักร้องเสียงใสนะครับเล่นกีตาร์ก็เก่งเล่นการแสดงก็ดีวันนี้มาในบทของพี่แอนนะครับ โอเคครับผมเชิญทั้งสองท่านได้เลยนะครับ และขอเสียงปรบมือดังให้กับทีมผู้กำกับและนักแสดงนะฮะจาก แฟลตเกิร์ล ชั้นห่างระหว่างเรานะครับ โอเคทุกท่านได้ไมค์ครบแล้วนะครับ ขอเริ่มสัมภาษณ์เลยแล้วกันผมขอไปที่ผู้กำกับของเรานะฮะคุณแพรครับเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่เราปล่อยตัวอย่างฉบับล่าสุดมันเกิดประเด็นขึ้นเยอะมากว่าตกลงหนังเนี่ยเป็นหนังแนวไหนกันแน่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
เป็นหนังบู๊ค่ะ
เป็นหนังบู๊เหรอ
ใช่ค่ะ
ช็อก
อาจจะคาดไม่ถึงใช่ไหมคะ
มีบู๊ด้วยเหรอจริงเหรอ
ใช่ มันเป็นการบู๊ทางอารมณ์
เอาบู๊ทางอารมณ์โอเคแล้วจริงๆมันเป็นหนังแนวไหนกันแน่ฮะ
คือมันเป็นทั้งหนังดราม่าหนัง coming of age หนังโรแมนติก คือมันค่อนข้างจะครบรสมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบชีวิตของตัวละครที่อยู่ในแฟลตตำรวจ
ครับ
มันก็เลยเหมือนมีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะแล้วตรงเราจะให้น้ำหนักกับเรื่องไหนมากที่สุดหรือว่าทุกอย่างมันกลืนไปด้วยกันเลย
ทุกอย่างมันกลืนไปด้วยกันเลย คือไม่ว่าจะเป็นแฟนหนังแนวไหนก็คิดว่าน่าจะ enjoy กับหนังเรื่องนี้ค่ะ
ครับสิ่งหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนในที่นี้รู้หรือยังนะครับว่า แฟลตเกิร์ล เนี่ยสร้างมาจากแรงบันดาลใจของตัวเองเลยคือคุณแพรเคยอยู่ที่แฟลตสมัยก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และเป็นแฟลตที่ใช้ในการถ่ายทำด้วย
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ มันก็เหมือนกับเราก็เป็นลูกตำรวจที่อยู่ในแฟลตตำรวจ แล้วก็เหมือนตอนที่เขียนบทมันก็นึกภาพแฟลตตำรวจเนี้ยที่เราอยู่มาอะไรอย่างเงี้ย มันก็มี ซีนบางซีนที่มันต้องเกิดขึ้นแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอยากจะไปถ่ายที่นั่น
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนยังรู้จักคุณตำรวจ คุณน้าคุณป้าที่อยู่ที่นั่นอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยค่อนข้างช่วยให้ได้ถ่ายที่นั่นจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เหมือนแบบฝันเป็นจริงเลยค่ะ เหมือนได้กลับบ้านเลย
ก็คือมันเป็นแฟลตเดิมที่เราเคยอยู่จริงๆห้องเดิมด้วยป่ะ
ใช่ ห้องเดิมด้วยค่ะ
ห้องเดิมด้วย
ห้องเดิมด้วย
แล้วตอนนี้ใครอยู่ครับที่นั่น
ก็เป็นพี่ตำรวจที่แบบมาอยู่ต่อจากเราไม่กี่ปี แล้วก็เนี่ยยังรู้จักกับคุณแม่คุณพ่ออยู่ แล้วพี่เขาก็ ใจดีให้เราได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้ผมอยากทราบเองว่าในตัวละครที่เรามีในภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะมีตัวละครไหนที่มาจากแรงบันดาลใจมีเรื่องจริงไหม เรามีอะตองแบบนี้ไหมตอนนี้
จริงๆมีค่ะแต่ว่ามันก็รวมจากตำรวจหลายๆคนละกันคือทุกตัวละครมีมาจากคนจริงๆทั้งหมดแต่อาจจะไม่ใช่หนึ่งคนอาจจะเป็นเหมือนเพื่อนพี่น้องคุณอาคุณน้าที่เราเคยรู้จักแล้วเราก็ผสมรวมทุกคนมาอยู่ในตัวละครค่ะ
ครับ ครับโอเคนะฮะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยทุกอย่างถูกรวบรวมมาในภาพยนตร์เรื่องนี้เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับนักแสดงครบทุกคนนะฮะแต่ว่าการคุยครั้งนี้แน่นอนมันจะไม่ใช่การสัมภาษณ์ปกติว่าเอ๊ะรู้สึกยังไงบ้างคือภาพยนตร์เรื่องนี้แค่ตัวอย่างนะครับที่เราได้เห็นกันเนี่ยจะเห็นว่ามีประโยคเด็ดๆที่เอาเป็น quote caption มาได้เลยเนี่ยเยอะมากๆวันนี้ครับเราเลยเลือกมาทั้งหมด6เป็น6 quote 6แคปชั่นของตัวละครต่างๆแล้วเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละคนเนี่ย คำพูดเหล่านั้นมันบ่งบอก character ของเขาในภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับขอดูประโยคแรกก่อนนะครับ ของพี่น้ำฝนนะฮะประโยคนี้มี นี่ ดาราอะไรก็เป็นกับเขาไม่ได้หรอกดูตูดกับหน้าสิบวมเชียว เรื่องนี้ผมต้องเคลียร์กับพี่ครับทำไมพี่ถึงพูดจาทำร้ายจิตใจขนาดนี้ฮะ
คือจริงๆแล้วนี่นะคะ ตัวจริงจะไม่ใช่แบบนั้นเลย
แล้วตัวจริงพี่เป็นยังไงอะครับ
จริงๆแล้วอะ <laughs> คือ อย่างนี้ประโยคนี้ค่ะที่พูดออกมา เชื่อว่าเป็นประโยคที่แทน น่าจะโดนใจแม่และลูกในทุกๆบ้านนะ
อืม ครับ
เพราะความเป็นแม่อะค่ะ ใครเป็นแม่แล้วในนี้บ้างคะยกมือหน่อยได้ไหมคะ คือมันอดไม่ได้เนาะที่จะเทียบแบบเปรียบเทียบตัวเองกับลูกตัวเองกับลูกคนอื่นอะ
อืม
คือคิดว่าทุกบ้านเป็น อาจจะเผลอบ้างหรือว่าตั้งใจบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
คือมันแบกรับความกดดันและความหวังไว้ แล้วจนทำให้เราต้องพูดคำพวกนี้ออกไป
อืม
จริงๆแล้ว
แต่ในใจก็คือเราแบบหวังดีเป็นห่วงใช่ไหมฮะ
หวังดีแต่ลูกไม่เคยเข้าใจหรอก
อ่าฮะพี่เป็นแม่ใครนะ
เป็นแม่น้องเจนค่ะคือคนนี้แฟรี่
อ่า
ใช่ แล้วเราก็จะด่าเขาทั้งอ้วนทั้งตกใจ
ประโยคเมื่อกี้นะ
ใช่นั่นแหละก็มาจากเรา
แพรรี่ต้องเพิ่มน้ำหนักด้วยนะคะตอนถ่ายใช่ใช่ค่ะ
เอาเงินน้ำหนักจริงเหรอจริงว่า
เขาเพิ่มน้ำหนักจนในเดี๋ยวจะเห็น ในฟิล์มนะคะว่าแบบหน้าเขาใหญ่เท่ากว่านี้2 เท่าอ่ะ
อ๋อ
ลูกชิ้นเลยค่ะ <laughs> เป็นลูกชิ้นเด้งๆแล้วตอนนี้กลับมาแบบสวยได้ขนาดนี้น้องเก่งมากเลย
อ๋อ
แม่ไม่ว่าแล้วนะลูก
อ๋อ
ใช่ใช่สวยแล้วลูกสวยแล้วลูก
ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะก็คิดว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านของแม่แล้วกันนะคะที่แบกรับแรงกดดันหน้าตาฐานะ
ครับ อืม
ความรับผิดชอบอะไรไว้เยอะแยะมากมาย แต่ตัวละครแม่เนี่ยความน่าสนใจคือมันมีอะไรที่ สะเทือนสะท้อนอยู่ข้างในและทำให้สิ่งเนี้ยมันถูกขย้อนออกมาเป็นคำพูดเหล่านี้
ครับ อ่า
ถ้าลูกๆได้ดูคิดว่าคงจะเข้าใจในมุมของความเป็นแม่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและคิดว่าจะได้อะไรจากมุมนี้แน่นอน
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวต้องรอไปดูกันในภาพยนตร์นะ โอเค อันนี้คือแม่แรกนะฮะ ขอไปที่แม่ที่สองบ้างนะครับ มาประโยคไหนครับ นี่กูหมดปัญญาแล้ว จะเป็นตำรวจหรือจะไปนอนข้างถนนกันหมดเนี่ย มึงคิดดูแล้วกัน ดูเป็นประโยคแบบรุนแรงเหมือนกันนะฮะพี่จอยครับ
เมื่อกี้คุณแม่พูดซะสวยเลย
ครับผม
เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเป็นแบบอย่างให้กับคุณแม่บ้านไหนบ้าง คือด้วยความที่ตั้งแต่ใน character ของแม่อุ้มก็คือตั้งแต่ผัวที่เป็นสามีก็คือตายเป็นตำรวจเนี่ยตายไปปุ๊บก็ทิ้งภาระหน้าที่ที่ต้องแบบดูแลเลี้ยงลูกอีก4คน
อืม
ซึ่งพอเราได้รับภาระหน้าที่ดูแล4คนแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าปัญหามันเข้ามาในแต่ละวันในแต่ละวันมันถาโถมเยอะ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 จนเราหาทางออกในชีวิตไม่ได้แล้วอะสุดท้ายเราเห็นทางออกเดียวก็คือพี่แอน พี่แอนเท่านั้นที่จะทำให้แบบครอบครัวไปต่อได้
อืม
ก็เลยเกิดเป็นคำพูดนี้ขึ้นมาว่า มึงจะเอายังไงถ้ามึงไม่เป็นตำรวจ น้องมึงทุกคนก็ต้องไปนอนข้างถนนกันหมด
อ่า
นี่คือสิ่งที่ แม่อุ้มจะเป็นตัวอย่างให้บ้านใครได้บ้างค่ะ
<laughs> แต่มันก็เป็นสิ่งที่ตัวละครตัวนี้ก็คือกดดันผ่านภาวะทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ มีภาวะความเอาตัวรอดไปวันๆมันเลยคำว่าท้อแท้มาแล้วอะ
อืม
มันเลยคำว่าเฮ้ยฉันจะอยู่ในชีวิตนี้ยังไงดีให้วันนี้วันแต่ละวันผ่านไปได้ ก็ต้องพี่แอนแล้วแหละถ้าพี่แอนไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยครอบครัวเรา
อันนี้เหมือนแบบพี่จอยอินอยู่บนเวทีมากเลยผมสัมผัสถึงรังสีอำมหิตมาที่นี่มาก เออ อันนี้คือหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆ มีหลากหลายมิติมากๆนะครับ ไปกันต่อนะฮะ ดูประโยคต่อไปกันหน่อยครับ มาฮะ นี่ ประโยคนี้ อ่ะเดี๋ยวผมต้องแบบพูดเป็นพี่บอยใช่ป่ะ
ครับได้ฮะ
เป็นแบบหนุ่มแสนดี
ลองดูฮะ
ไม่ต้องเป็นพี่แอนตลอดเวลาก็ได้นะพี่เหนื่อยโอ้โหได้ป่ะ
ดีนะฮะ ดีที่พี่แคนไม่เจอคุณแคนก่อน ไม่งั้นอาตอเป็นของคุณไปแล้วเรียบร้อย
เรื่องนี้อ่ะนี่คือบทของอาตอง
ใช่ครับ
อาตองนี่เป็นตัวละครแบบเป็นยังไงฮะ
ตองในเรื่องก็เป็นเรียกว่าเป็นตำรวจน้ำดี
ครับ
นะครับที่เขาย้ายจากต่างจังหวัดนะครับก็เขากำลังเหมือนกับหนีอะไรบางอย่างหนีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วก็เหมือนกับอยากมาเริ่มต้นใหม่ที่กรุงเทพก็มาเป็นสมาชิกใหม่ในแฟลตตำรวจแห่งนี้ครับ
อืม
ซึ่งเขาก็ได้มาใช้ชีวิตกับเด็กๆในแฟลตแห่งนี้แหละนะครับ ที่มาของประโยคนี้เพราะว่า ได้เจอกับแอนก็คือเอิญเอิญในเรื่องนะครับ
ครับ
อ่า
ในเรื่องเนี่ยเราทุกครั้งที่เราเห็นหน้าแอนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เหมือนเขาแบกอะไรไว้
อืม
หลายอย่างมากๆแบบ มีสิ่งที่อยู่ข้างใน เหมือนมีภูเขาอยู่ในอกเขาอะเราก็เลยเหมือนกับอยากจะบอกเขาว่าไหล่เขาแค่นี้เองแบกอะไรไม่ไหวหรอกนี่เดี๋ยวไหล่นี่แบกให้
นี่
น่ารัก มันจะไอ้นั่น
คุณอาร์ตทำไมคุณอาร์ตนี่ทำไม
ไม่อันแต่ทีนี้คือการที่ เหตุการณ์นี้นะครับมันจะเป็นที่มานะของปัญหาที่มันตามมาอีกทำให้เรื่องราวมันซับซ้อนมากขึ้นไปอีก
ครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าตัวละครนี้เข้ามาเนี่ยจะทำให้เกิดความร่มเย็นหรือเกิดปัญหากันแน่เลยเนี่ย
ก็เป็นอะไรที่หลายคนสงสัยอยู่
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอดูกัน
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดู
โอเคนะครับประโยคของอะตอมไปแล้วขอไปอีกหนึ่งประโยคครับ มาครับนี่ โอ้ยให้เป็นตำรวจ หาผัวเป็นตำรวจง่ายกว่า
ผมว่า
ขอบคุณค่ะ
ประโยคนี้ผมว่าต้องให้อโปเขา present ใช่ฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม อโปพร้อมจะพูดเองไหมครับ
ได้ครับ
ขอแบบ inner แบบในหนังเลยนะ
Action ครับ
โอ๊ย ให้กูไปเป็นตำรวจหาผัวเป็นตำรวจง่ายๆกูอีก
จริงเหรอ
ใช่ครับ แต่จริงๆในเรื่องคือหนูเป็นคนที่แบบคอยสร้างสีสันอยู่แล้วครับแบบว่าตัวละครในก็จะเป็นตัวละครที่
อืม
เขาเรียกว่า มีอารมณ์ขันในทุกๆช่วงที่แบบว่าถึงแม้ว่าคนอื่นจะเครียดอย่างเงี้ยครับหนูก็จะเป็นอารมณ์ขันให้เขาแบบหายเครียดได้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งนี้ที่พูดไปก็อาจจะแบบเป็นประโยคแอลเอิญ
เออ
ตำรวจน้ำดีแถวนี้
เออ
อ๋อ
หรือเปล่า
สุดท้ายลงเอยกันเหรอฮะ
ใช่ครับสุดท้ายเราคู่กัน
โอเคโอเค
เออแล้วการเล่นเป็นตัวละครไนซ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างสนุกสนานขนาดไหนหรือว่าต้องปรับอะไรเยอะไหม
จริงๆตัวละครไนท์คือ อาจจะอิงจากตัวเองได้บ้างครับแต่ว่าก็จะ ต้องรับจากทั้งพี่แอนแล้วก็เจนด้วยที่แบบว่าในแต่ละสถานการณ์เขาเจออะไรบ้างครับบางทีหนูก็อาจจะแบบว่า
อืม
ตลกผิดช่วงไปนิดนึง <laughs> บางทีเขาเครียดอย่างเงี้ยหนูก็อาจจะแบบเอาผิดจังหวะไปนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะแบบได้เห็นกันในภาพยนตร์ครับผม
โอเคนะฮะน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะสร้างสีสันแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆคนเยอะเหมือนกันนะครับเอาล่ะมาที่
ใช่
แคปชั่นต่อไป quote ต่อไปนะครับเป็นของใครไปดูกันฮะ นี่ ชีวิตนี้เจนไม่เคยรู้อะไรเลยไม่รู้ว่าชอบอะไรต้องการอะไร เจนครับประโยคนี้มายังไงครับ
ก็เป็นหนูเชื่อว่าช่วงชีวิตของคนเราค่ะทุกๆคนจะต้อง เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้เคยกำลังค้นหาตัวเองค่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไงเราชอบอะไรหรือว่าในอนาคตเราอยากจะทำอะไรรวมถึงหนูก็เพิ่งหนูก็เป็นเหมือนกันค่ะเป็นเหมือนน้องเจนเนี่ยแหละค่ะ
หมายถึงตัวแฟรรี่เองเนี่ย
ใช่ค่ะหนู
ก็เป็นเหมือนกัน
ก็แบบเหมือนค้นหาตัวเองไปในตัวเหมือนกันค่ะ
ครับ
คือมันก็ หนูว่าทุกๆคนอะต้องแบบเขาเรียกว่าเคยผ่านแล้วก็ ถ้าเกิดว่าทุกคนผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ ทุกคนก็จะเติบโตขึ้นมากๆค่ะ จากแบบนี้
อืม
พูดอะไรเนี่ยคะเราตื่นเต้นหนูขอโทษนะคะ
ได้ค่ะหนูพูดโอเคอยู่ค่ะ
ทุกคนก็จะเติบโตขึ้นมากๆค่ะ จากแบบการก้าวผ่านนี้แล้วก็หนูเชื่อว่ามันคงจะไป relate กับใครบางคนที่กำลังแบบค้นหาตัวเองอยู่ หรือว่าน้องๆหลายๆคนตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเองเหมือนกันนะคะหนูเชื่อว่าทุกๆคนก็จะโดนจุดนี้แล้วก็อยากให้ไปดูกันในภาพยนตร์นะคะ
เพราะจริงๆแล้วเจนก็น่าจะเป็นตัวแทนของอาจจะไม่ใช่เฉพาะเด็กรุ่นนี้นะผมว่าเจนก่อนๆก็มีหลายคนที่ณตอนนี้อาจจะยังไม่รู้เลยว่าตกลงตัวเองชอบอะไรกันแน่แม้แต่คนที่อยู่วัยทำงานแล้วเจนอาจจะเป็นตัวแทนให้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายเจนจะรู้ไหมเดี๋ยวไปดูในโรงภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะ spoil ค่ะต้องไปดูในภาพยนตร์ค่ะ
เดี๋ยวจะ spoil โอเคเป็นประโยคเด็ดเหมือนกันนะฮะประโยคเมื่อกี้ก็ฟังดูแอบหดหู่เนาะการที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรหรือว่าชอบอะไรแต่ประโยคต่อไปผมว่าหดหู่กว่านะอ่ะไปดูกันหน่อยฮะ
ค่ะ
แม่ให้แอนเกิดมาทำไม
ค่ะ
โอ้โห ประโยคนี้มายังไงครับคุณเอิญ
ตอนที่หนู
กับพี่แอน
พูดในหนังตอนนั้นก็รู้สึกมากค่ะ คือหนูคิดว่ามันเป็นคำพูดหนึ่งที่ แรงมากๆสำหรับ แม่คนหนึ่งอะค่ะที่ก็ผูกพันกันมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็มีที่มาค่ะ เพราะว่า เหมือนกับว่าแอนเขาจะต้อง รับความกดดันทั้งหมดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่พ่อที่เป็นตำรวจเสียไป
ครับ
สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือต้องรับผิดชอบน้องทั้ง3คนครอบครัวแล้วก็ คุณแม่ ที่ติดการพนันค่ะ
คุณแม่ติดการพนันด้วยเหรอ อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ เขาก็เลยเหมือนด้วยทุกอย่างมันรุมเร้าอะค่ะ
ครับ
ก็เลยกดดันมาก จนระเบิดออกมาเป็นคำนี้ค่ะ
แม่ให้หนูเกิดมาทำไม
ใช่ค่ะ
ซึ่งในหนังเนี่ยเราได้คำตอบจากแม่ไหมหรือว่าให้รอดูอีก
ต้องไปรอดูค่ะ
โอ้แต่ฟังดูจากที่เดินพูดนะผมมองหน้าพี่จอยอยู่ตลอดเวลาพี่จอยเหมือนคิดตามไปด้วยอยู่ตลอด
มันก็เป็นหน้าที่ของพี่แอนนะคะต้องแบกรับครอบครัวนะคะ
อ๋อเหรอครับ
โอ้
คุณแคร์ครับ
ตายแล้ว
คุณแคร์เวิร์กช็อปยังไงฮะ ค้างไว้อยู่
ก็ อย่างที่เห็นเลยค่ะ คือเขาค่อนข้างทั้งจริงๆทุกคนเลยค่ะ ตอนที่อยู่ในห้องเวิร์กช็อปค่อนข้างเหมือนกับ เข้ากันได้ไวมาก แล้วก็เป็นตัวละครกันได้ไวมาก เพราะว่าทั้งทุกคนช่วยกันเยอะมากเลยค่ะ แบบอย่างพี่บอยอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบเป็น นักแสดงรุ่นใหญ่ ก็จะคอยช่วยน้องๆอยู่เยอะเลยค่ะค่ะ
โอเคครับอันนี้เป็นบทบาทส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้ฟังจากตัว character ของนักแสดงแต่ละคนนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าหลายๆคนก็ต้องไปรอดูกันในภาพยนตร์ว่าตกลงบทสรุปจะเป็นยังไงใช่ไหมครับเอาละฮะเดี๋ยวให้ฝากกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับขอเริ่มต้นที่ทางคุณแคร์ครับอยากบอกอะไรกับคนดูนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหนังเรื่องแรก ของเราเลย แล้วก็เป็นผลงานที่ผมว่าหลายๆคนก็จับตารอดูอยู่
ค่ะ
เชิญครับ
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเราด้วยนะคะ เป็นภาพยนตร์ยาวเรื่องแรกของแพรก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับมันมากๆ แล้วมันก็มาจากชีวิตจริง ๆ ของเรา แล้วก็อยากจะถ่ายทอดทุกความรู้สึกประสบการณ์ที่เราเคยประสบมาให้ทุกคนได้รู้แล้วก็รู้สึกกับมันจริง ๆ ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ครับผมให้กับคุณแพรด้วยนะครับ เนาะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครดูซีรีส์365 วันก็น่าจะรู้แต่ว่า ของคุณแพรเนี่ยยังไงอบอุ่นเนี่ยมีให้ดูแน่นอนอยู่แล้วนะฮะมาที่พี่บอยบ้าง
ครับ
คำถามพี่บอยจะเป็นเชิงแบบปรัชญานิดนึง <laughs> ครับคิดว่าคนดูเนี่ยเราจะได้แง่มุมชีวิต
ฮะ
อะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างครับ
ความจริงแล้วเยอะมากๆเลยความจริงแล้วพอมานั่งไล่เรียงว่า หนังเรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างเนี่ยนอกจากความสนุกหรือความบันเทิงแล้วมันเยอะมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ทุกคนเนี่ยแบบ เห็นภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยผมต้องขออนุญาตยืมคำพี่เก้งมานะครับที่พี่เก้งเคยพูดไว้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองนึกภาพแฟลตเนี่ยนะครับที่ทุกคนเห็นในหนังเนี่ยนะครับที่แบบว่า ผ่านการใช้งานมาแล้วสภาพก็อาจจะแบบว่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเนี่ยนะครับแต่ว่าในแฟลตเนี่ยนะครับมันมีดอกไม้อยู่2ดอกนะครับที่กำลังค่อยๆโตขึ้นมานะครับค่อยๆแย้มบานขึ้นมานะฮะเหมือนกับเด็ก2คนนี่แหละนะครับที่เขากำลังเหมือนกับ ค้นหาตัวเองครับค้นหาตัวเองว่าตัวเองมีความรู้สึกยังไงมีความฝันยังไงนะครับผมซึ่งการเดินทางของเด็ก2คนนี้มันถูกรายล้อมด้วยสิ่งต่างๆที่อยู่ในแฟลตเนี่ยนะทั้งเรื่องของการแบบแบ่งชนชั้นการตามหาความฝันครอบครัวตำรวจนะฮะ แล้วอยากให้ทุกคนลองติดตามดูครับว่าสุดท้ายแล้วดอกไม้ทั้งสองดอกนี้มันเติบโตมาเป็นสีอะไรนั้นทุกคนต้องไปดูในหนังเองครับผม
ครับปรบมือให้กับคุณบอยปกรณ์ด้วยนะครับ โอ้พี่บอยสรุปได้ดีมากเลย
ยืมคำพี่เก้งมาครับ
พี่บอยพี่เก้งมาโอ้โห ไปที่แฟรี่หน่อยครับ
ไม่หนูลำบากแล้วค่ะพี่บอยมาแบบนี้
ของแฟรี่เนี่ยเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยนะฮะอยากบอกอะไรกับผู้ชมบ้าง
ค่ะเป็นเรื่องแรกเลยที่หนูเป็นหลักก็ ดีใจค่ะแล้วก็หนูรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทำให้หนู เข้าใจเขาว่าแบบการแสดงจริงๆก็เรื่องนี้เลยค่ะแล้วทำให้หนูชอบมันมากขึ้นจริงๆแล้วก็รู้ว่าในอนาคตหนูคงอยากทำสิ่งนี้ต่อไป แล้วก็ หนูฝากแล้วกันค่ะเพราะว่าหนูนักแสดงทุกๆคนแล้วก็พี่ๆทีมงานตั้งใจกันมากๆจริงๆคือกว่าจะได้ออกมาแต่ละซีนนะคะมัน detail มันเยอะกว่าที่เราคิดไว้มากๆค่ะขนาดหนูเองหนูก็ยังเฮ้ยเราแบบ detail กันขนาดนี้เลยทุกคนทุกทีมแบบต้องเป็นงานกลุ่มขนาดใหญ่ที่ร่วมกันสร้างจริงๆค่ะก็ฝากไปดูกันในภาพยนตร์ค่ะ
ปรบมือให้กับแฟรี่ด้วยนะครับ ปิดท้ายที่เอิญเอิญฮะฝากหน่อยครับหนังของเราเข้าวันไหน แบบ Official นะ
ค่ะก็
แล้วก็ต้องเตรียมทิชชู่ไปไหมยังไงบ้าง
Official นะคะ เข้าวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะเอ็นดูพวกเราค่ะ ฝากไปดูภาพยนตร์ แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเรากันด้วยนะคะ ทิชชู่ต้องเตรียมไหมใช่ไหมคะ เตรียมผ้าห่มดีกว่าค่ะ เพราะว่านอกจากจะกันหนาวแล้วเนี่ยรับรองว่าน้ำตาน่าจะเยอะค่ะ
ก็คือทิชชู่มันน้อยไป
<laughs> มันน้อยไปค่ะ
พกผ้าห่มไปเลยแล้วกัน
แต่หนูอยากจะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่น้ำตาของความโศกเศร้า แต่ว่ามันยังมีน้ำตาของความสุขของความซาบซึ้งด้วยค่ะ คือหนูคิดว่าถ้าทุกคนดูเรื่องนี้ อย่างที่ทุกคนบอกค่ะ น่าจะ relate กับตัวเองได้ขึ้นอยู่กับหนูว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนเลยว่าผ่านอะไรมากันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูคิดว่ามันน่าจะเป็น point หนึ่งที่ สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจตัวเองมากขึ้นรวมถึงเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเป็นลูกๆก็อาจจะเข้าใจ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจลูกๆอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ฝากด้วยนะคะทุกคน หนูตื่นเต้นมากฝากด้วยค่ะ
โอเคปรบมือให้กับเอ็นด้วยนะครับ เอาละฮะได้พูดคุยกับนักแสดงครบแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ อยากให้เห็นถึงความตั้งใจของผู้กำกับแล้วก็นักแสดงจริงนะฮะโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทเรื่องของเพลงเรื่องของภาพการที่ถ่ายแฟลชออกมาได้สวยขนาดนี้ผมว่าเขาใส่ใจมากๆเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจกันด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับและนักแสดงนะฮะจาก แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเรานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนะครับช็อตแรกนะครับ ต้องขอ จัดสถานที่นิดหนึ่งนะฮะวันนี้เรามีทั้ง partner นะครับแล้วก็ทีมผู้บริหารมาหลายท่านที่มาถ่ายภาพร่วมกันในวันนี้นะครับ แฟลตเกิร์ลนะครับจะฉายอย่างเป็นทางการคือ 6 กุมภาพันธ์ อยากให้ไปดูกันว่านี่จะเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ตอบโจทย์ครอบครัวในยุคใหม่มากๆนะครับ ได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของนักแสดงมาแล้วรู้เลยว่าแต่ละคนอินมากๆ ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญครับพี่จีน่าโอสถศิลป์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GDH 559 จำกัดถ่ายภาพบนเวทีนะครับเชิญพี่จีน่าเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ท่านต่อมานะครับสองโปรดิวเซอร์ผู้ปลุกปั้นหนังไทยคุณภาพมากมายนะครับพี่เก้งจิระมาลิกุลครับและพี่วันฤดีพงศิษฐิศักดิ์นะครับนี่คือ2โปรดิวเซอร์คนสำคัญของ GDH นะฮะก่อนหน้านี้ก็ส่งหนังมาได้รางวัลกันมาด้วยนะฮะรอชิงออสการ์กันด้วยนะครับ และทีมผู้บริหารนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับพี่เอปรีครับพี่สุยครับคุณปิ๊ปป้อนนะครับคุณพัดครับคุณกี้คุณเดนะฮะคุณกิ๊กคุณเจี๊ยบคุณแป้งคุณฮัทคุณเดียวคุณจิ๋วแล้วก็คุณโตด้วยนะครับ วันนี้มาส่งกำลังใจกันยกทีมเลยครับ และนอกจากนั้นนะครับมีนักแสดงอีก2คนที่มาเติมความสุขความซึ้งให้กับหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องนีนนะครับนีนนาราบุญนิธิไพศิษฐ์นะครับ นี่และน้องอารีนาอารีนามารีจางนะครับนี่ และตัวแทนจากช่องวัน 31 นะครับ เชิญคุณประภาสประพานรัตน์ชัยชูพฤกษ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนารายการและปฏิบัติการธุรกิจช่องวัน 31 นะครับ ต้องบอกว่าสองสาวของเรานะครับ เดี๋ยวก็มีโปรเจกต์ต่อเนื่องด้วยนะครับ กับ No Romeo รักนี้ไม่มี Romeo กับทางช่องวันด้วยนะฮะ และตัวแทนจาก Green Wave นะครับ คุณภูริพัฒน์จิระเมธาพรนะครับ DJPU จาก Green Wave นะฮะ และตัวแทนจากเจ้าพระยาครุยส์นะครับ คุณภูวดีคุณผลินนะครับ กรรมการผู้จัดการเรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์นะครับ เชิญถ่ายภาพร่วมกันนะฮะนี่เป็นช็อตแรกของเรา กับทีมผู้บริหารและก็ partner คนสำคัญนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวกล้องกลางนะครับ กล้องนี่นะฮะกล้องพี่ตอยนะครับนี่ฮะที่มีสายห้อยคอสีแดงนี่นะฮะ โอเคกล้องกลางหนึ่งทีนะครับนับให้ฮะ1 2 3ครับ และขออนุญาตเชิญเพิ่มเติมนะครับ ขอเชิญผู้บริหารจากทาง Major Cineplex ด้วยนะฮะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะครับ โอเค ขอช็อตรวมอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ นับให้ฮะ1 2 3ครับ เดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อนนะฮะ ภาพนิ่งอีกครั้งฮะ โอเค เชิญกล้องกลางนะครับ ขออีกทีหนึ่งนะครับ1 2 3ครับ วันนี้สื่อมวลชนเยอะมากๆ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกระจายกันด้วย แฟลตเกิร์ลนะฮะ ชั้นห่างระหว่างเรา มีด้านหลังด้วยนะครับ วันนี้เรามีหลายระยะ ยืนนานกันนิดหนึ่งฮะ ขอเป็นหัวใจตรงกลางนะฮะ หัวใจตรงกลาง อย่างนี้จ้ะ อย่างนี้จ้ะ โอเค ยังไงฮะเดี๋ยวด้านหน้าทำให้ดูครับ ทำตัวอย่างให้ดูนะฮะ โอเคครับ1 2 3ครับ มีกล้องหลังอีกนะครับ ยืนนานนิดนึงวันนี้ฮะ มาฮะ โอเคครับ1 2 3ครับ อันนั้นท่าอะไรจ๊ะ ท่าขนตา โอเค เรียบร้อยครับ เริ่มหนักโอเคนะครับ ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้บริหารด้วยนะครับ